19 นาที นั่ง นั่งดีๆ <coughs> เป็นการปฏิบัติธรรม เป็นการปฏิบัติตน การปฏิบัติธรรม การปฏิบัติศีลธรรม โดยการนั่งนี่ละ นั่งสมาธินี่ละ นั่งดีก็ได้ดี นั่งบ่ดีก็ได้บ่ดี คันเฮาอยากได้ดี เฮาควรสินั่งให้มันดี ตั้งใจเฮ็ดนั่นแหละ คือการตั้งใจ พอเฮาตั้งใจปุ๊บ มันก็เป็นบุญขึ้นมาโลด บ่แม่นไปแห่ไปแหนไปเด้าแงะเด้าแงนนำอันเดิ่นวัดอันเด้ เด้าเก้าชั้น 10 ชั้น เด้าเลียดินไปฮอดดวงดาวพุ้น บ่เป็นท่าเด้ ซุมื้อมันแฮ่งก็เปลี่ยน แฮ่งก็ไปอยู่ เปิดขึ้นมาในอันสื่อในโซเชียล ในเฟซบุ๊ก ในหยัง บ่มีหยัง มีตั้งแต่นุ่งโส่งสั้นๆ จำปิดจำปีอยู่ พร้อมสิปาอันนั่นน่ะ โซ่ล่ะเด้ เดี๋ยวนี้ซุมผู้หญิงผู้หญิงก็ได้ เด้าเข้าไปบาดนี้ ทำท่าแอวดี เฮ็ดแอวดี เอียงท่านั่นท่านี่ เด้าท่านั่นท่านี่ให้เขาเบิ่ง ซ่างบ่อยากอายคนน่ะ มันลูกพ่อแม่ผู้ใดเนี่ย มันซ่างบ่เป็นแต่ว่า มันสิเข้าไปฮ้ายเขา เขาสิมาด่ากลับเอาอีก สินายตายอีกละ อันนี้ก็เป็นแต่เฮาก็พอละ เว้าแต่พื้นเฮาก็พอละ อย่าไปเว้าพื้นผู้อื่น เขาสิมาฮ้ายเฮา อันอิหยังกว่า หิริโอตตัปปะ มันก็หายไป มันก็ขาดหายไป แต่ความมียางอาย ยางอายนี่มันเบิดไป การเฮ็ดขี้ร้าย เฮ็ดชั่ว เฮ็ดหยังมันก็บ่ย้านผลของมันแต่ตัว ผลอันใดที่สิเกิดขึ้นมากลับขึ้นมา มันก็บ่ย้าน มันก็บ่เกรงกลัว บ่เกรงกลัวต่อบาป เพิ่นว่าหิริ ความละอายก็บ่มีอยากอาย บ่มียางอายแล้ว มีหยังพอโชว์ได้ พอสิโชว์ไปเบิดแล้วเดี๋ยวนี้ เอาลูกมาโชว์กับพวกนั้นเดี๋ยวนี้ เปิดให้ลูกเปิดดากโชว์ ทำท่าเฮ็ดเป็นแสดงละคร ไล่ลูก พอให้คนเอายอดวิวติ๊กต็อกติ๊กแต็กเพิ่นนั่นแหละ อีหยังเพิ่นบุ จะแม่นหยังตัวอย่างแน่ดอก จะนายศาสตร์นายเส้น สูเป็นอยู่บ่วะสู กูบ่เห็นอันเฟซสู กูก็บ่ได้เบิ่ง ซุมื้อบ่ค่อยได้เข้ามาเบิ่ง บ่ค่อยได้มาติดตาม บ่ค่อยได้ดูแลเข้าไปปานนั้น บ่ฮู้จักฮอดนักเรียน บ่ค่อยได้สอน มีการมีงานแนวอื่นก็เลยบ่ค่อยได้เข้าไปสอน คันเข้าไปสอนมันสิถืกแสหลายคนแล้ว พวกขี้คร้านส่งงาน พวกบ่ส่งงาน พวกบ่รับผิดชอบ แนวนั้นแนวนี้ รับผิดชอบตัวเจ้าของนี่ก็สิรับผิดชอบบ่ได้ มันสิไปรับผิดชอบแนวอื่นได้จั่งใดตัว มันก็เกี่ยวกับมานี่ล่ะ แล่นนั่นแล่นนี่ แล่นหน้าแล่นหลัง สิไปรับผิดชอบตัวเจ้าของก็บ่ได้ ก็สิไปคิดว่าสิไปรับผิดชอบแนวอื่นได้อยู่บ่ รับผิดชอบงานในครอบครัว งานในพ่อนำแม่ ดูแลพ่อแม่ ช่วยเหลือพ่อแม่ก็บ่ได้ ก็สิไปดูแลพ่อแม่ผู้อื่นได้อยู่บ่ สิไปดูแลครอบครัวผู้อื่นได้อยู่บ่ นั่นแหละ ก็ต้องคิดย้อนกลับไปกลับมาจั่งซี้ล่ะ อาศัยจากการคิด การพิจารณา การนั่งสมาธิ แล้วก็ฮู้จักคิด ฮู้จักคิดพิจารณา ใช้ปัญญา ใช้สติ สติกำกับไว้ จดจ่อไว้ในการคิด คิดเรื่องหยัง คิดเรื่องตัวตนเจ้าของ คิดเรื่องอนาคตเจ้าของ คิดเรื่องความเป็นอยู่เจ้าของ คิดเรื่องความเป็นไปเจ้าของ มันสิเป็นไปจั่งใด ความเป็นอยู่จั่งซี้ ความเป็นมาเป็นจั่งใด ครอบครัวเป็นจั่งใด เป็นมาเป็นจั่งใด ตอนนี้เป็นจั่งใด อยู่ดีหรือบ่ดี หรือขี้ร้าย หรือจั่งใด สิไปจั่งใดซั่น คันมันดีก็สิไปจั่งใด สิหนีจากบ่อนนี้จุดนี้ไปจั่งใด คันมันขี้ร้ายสิหนีจากบ่อนนี้จุดนี้ไปจั่งใด หรือสิเฮ็ดจั่งใด หรือสิพัฒนา หรือสิเป็นไปจั่งซี้ล่ะ เอาจุดแข็งของเจ้าของหม่องนี้บ่ เวลานี้บ่ ช่วงนี้บ่ ไปพัฒนาตัวตนขึ้นไปจั่งซี้ล่ะ อันนี้ก็คือการประยุกต์ใช้ คือการปรับปรุง การนำการภาวนา การนั่งสมาธิไปประยุกต์ใช้ ไปฮู้จักคิดจักอ่าน พิจารณาโดยที่มีสติ สติกำกับ บ่แม่นสิคิดเรื่อยเปื่อย เขาสิว่าเป็นบ้าเด้อบาดนี้ หน่อยก็ว่าสิเป็นไปนั่นไปนี่ สิไปปรุงแต่งแนวนั้นแนวนี้ สิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อันนั้นบ้า มันอยู่ใกล้ๆ กันนั่น คันอันไปแบบบ่มีสติกำกับ บ่มีสติควบคุม กับมีสติควบคุมกับบ่ มันก็สิต่างกัน มีสติกับบ่มีสติควบคุม ควบคุมอีหยังแหน่ ควบคุมกรอบความคิด บ่ให้คิดหลายไปกว่านี้ คิดพิจารณาอยู่ส่ำนี้ คิดพิจารณาเรื่องราวของเจ้าของนี่ เรื่องตัวตนของเจ้าของนี่ คิดพิจารณาความเป็นได้ เป็นไปได้ มันอยู่ในกรอบของศีลธรรมบ่ ซั่นตั๊วบาดนี้ คันคิดออกนอกศีลธรรมไป อันนี้ก็ผิด ผิดกรอบ แตกปอกออกไป บ่มีปอก แตกปอกก็คือปอกคอ ปอกตีน ปอกตีนช้างนี่มันแตกปอกออกไป มันออกนอกลู่นอกทางแล้ว มันบ่มีตัวคุมแล้วก็ฮู้จักคิดออกมาว่าถืกแล้วแบบนี้ก็ต้องดึงกลับเข้ามาใหม่ มาพิจารณาใหม่ มาทบทวนใหม่ แสดงว่าจิตเฮาบ่ทันได้ดี อบรมบ่ทันได้ดี มันมักไปแต่ในทางชั่ว ทางขี้ร้าย มันหวั่นไหว มันปรุงแต่งไปในทางขี้ร้าย ก็ต้องคืนกลับเข้ามาใหม่ กลายมาเป็นเริ่มต้นใหม่ นับเบิ่งใหม่ นับเบิ่งแต่ของใหม่ มันอยู่ในเรื่องของเจ้าของบ่ ศึกษาเรื่องของเจ้าของบ่ อยู่ในกรอบของเจ้าของบ่ ทบทวนกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ จนมันนิ่ง เบิ่งไปเทื่อหนึ่งเทื่อเดียว เบิ่งเรื่องราวของเจ้าของ ฮู้ตัวตนเจ้าของ รู้ตัวออก รู้ตัว อิหยังก่อ ซี้ตัวออก เพิ่นว่า คันมาเห็นก็ถามว่าตัวใด กันซี้ถืกโลด ซี้ตัวออก บอกตัวได้ เพิ่นว่า ตัวใด ตัวดำ ตัวด่าง ตัวขาว ตัวกาน ตัวเหลือง ตัวเตี้ย ตัวต่ำ ตัวดำ ตัวแหล่ ก็บอกตัวได้ ใส่ตัวเปะ ใช้ตัวเป็น ใช้ตัวเป็น ก็คือการใช้งานเอาไปใช้ ใช้ตัวใดมันจั่งสิเหมาะจั่งซั้นจั่งซี้ อันนี้ก็ฮู้จักการคิด การบริหาร การพิจารณารอบด้าน แล้วก็คือใช้ตัวเป็น เห็นตัวเอง อันสุดท้ายคือเห็นตัวเอง ประเมินเจ้าของ เบิ่งเจ้าของ ตื่มกันเข้าไปให้นำ ชี้ตัวออก บอกตัวได้ ใช้ตัวเป็น เห็นตัวเอง นี่มันจั่งสิมันอยู่ในวงของการภาวนา วงของการปฏิบัติธรรม คำว่าซั่นก็แตกฟุ้งซ่านออกไปทั่วทีปทั่วแดน จักแม่นหยังต่อหยัง ลามปามขึ้นไปเรื่อย บ่ฮู้จักอันจุดต้น จุดอันหมายปลายเหตุ บ่ฮู้จักต้น บ่ฮู้จักปลาย จักแม่นหยังเป็นหยัง จักแม่นอันเป็นมาจั่งใด บ่ฮู้จัก บ่ได้เบิ่ง บ่ได้สนใจ เป็นมาจั่งซี้ เป็นไปจั่งซี้ บ่ได้ว่า บ่ได้หยัง ฟุ้งซ่านเข้าไป เด็กน้อยซุมื้อนี้มันเป็นจั่งซั้นหลาย เด็กสมัยใหม่ซุมื้อนี้ เด็กเกิดใหม่ บ่แม่นสมัยใหม่ เด็กเกิดใหม่ มันเกิดใหม่ มันบ่ทันฮู้จักความ บ่ฮู้จักคิดพิจารณา มีแต่แล่นนำเทคโนโลยี แล่นนำเสพเทคโนโลยี โดยที่บ่มีการวิคิดวิเคราะห์ก็มีก็หลาย พวกคิดวิเคราะห์ก็มีอยู่ดอก แต่ว่าเขาอยากให้กลับมาคิดวิเคราะห์ คิดพิจารณานี่ล่ะ เฮามานั่งสมาธิ นั่งภาวนา เป็นการคิดวิเคราะห์ เป็นการคิดพิจารณา สิ่งหมู่นี้มันควรสิเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตเฮา มันอยู่ไสก็ให้ฮู้จักคิด ฮู้จักอ่าน มันจั่งสิเป็นการรักษาตัวตน รักษาตนทั้งชีวิตพวกนี้ มันอันรักษาตน รักษาสุขภาพตัวตนนี่ก็เป็นช่วงระยะสั้น ช่วงนี้เป็นการรักษาสุขภาพช่วงสั้นก็คืออิหยังล่ะ เจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าโรคภัยแนวนั้นแนวนี้ มีการใส่หน้ากาก มีการใส่นั่นใส่นี่ ก็สิเอิ้นว่าเป็นการรักษาตนในระยะสั้น แต่ว่ารักษาตนในระยะยาวตั้งแต่น้อยจนเฒ่านี่ก็คือการพิจารณา การภาวนานี่ล่ะ เป็นเกราะป้องกันตัวเอง เป็นภูมิคุ้มกันเจ้าของ นี่เพิ่นเอิ้นว่าสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างภูมิคุ้มกันในตัวตนที่ดี ผู้ใดเฮ็ดได้หลายก็ได้หลาย ผู้ใดเฮ็ดได้หลายก็มีภูมิดี ผู้ใดภูมิดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง เริ่มต้นโดยดีมีชัยไปกว่าครึ่ง นี่ล่ะเพิ่นว่า คันเริ่มต้นโดยบ่ดีก็เสียชัยไปกว่าครึ่งนั่นล่ะ โอกาสชนะบ่มี เสมอก็บ่มี คันทำเริ่มต้นบ่ดีก็ได้ แต่ว่ามาแต่ละมื้อแต่ละเว็นให้พากันเริ่มต้นให้มันดี คิดให้มันดี เฮ็ดให้มันดี พูดให้มันดี ทำให้มันดี มันก็สิดีเท่านั้นตั๊ว ไปไสสิบ่ดี การรักษาตัวตนมันก็สิบ่ได้ต่างไปจากเรื่องนี้ดอก รักษาทั้งภายภาคหน้าหรือรักษาในปัจจุบันนี่ก็บ่ได้ต่างกัน รักษาภายนอกก็คือการรักษาภายในก็คือการรักษาภายนอกก็รักษาตัวร่างกาย รักษาภายในก็รักษาจิตใจ เติมกันเข้าไป ผสมปนเปกันเข้าไปอยู่นี่ แต่ว่าก็บ่ได้หนีจากหลักเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าการประยุกต์ใช้ การนำไปใช้ การไป เป็นปรับให้เข้ากับตัวบุคคลแต่ละคนมันก็สิต่างกันแน่ เฮาก็พากันเบิ่งเอา แต่ว่าสำคัญก็คือให้เบิ่ง ให้คิด ให้พิจารณา อย่าสู่เล่นหลาย ใหญ่พอแฮงแล้วผู้ใดก็ได้ เป็นบ่าวแล้วบักสิงหาก็ได้ แต่กี้แล่นปาหำอยู่นำบ้าน อันนำแม่ใหญ่แหวนนั่นเด้ บักสิงหาน่ะ แล่นหลังจังหลังจังไปบิณฑบาต ซุมื้อนี่มาใส่เข้าโรงเรียน ม.1 แล้ว เป็นจั่งใดมันก็เป็นบ่าวไปเรื่อยตั๊ว เวลาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปมันก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยตั๊ว อีใด อีหลินหุ้นมาบ่ อีหลินหุ้นมาบ่เนี่ย อีหลินหุ้นเข้าโรงเรียนบ่ แต่กี้กอดขาพ่อใหญ่พ่อน้อยเด้อ <laughs> ซุมื้อนี่เพิ่นเป็นสาวแล้วบ่ มันมักบ่าวแล้วบุญ จั่งซั้นแล้ว มันก็ค่อยเปลี่ยนขึ้นไปเรื่อยๆ หยับขึ้นไปเรื่อยๆ แนวใดแนวนี้ก็ปรับปรุงขึ้นไป ให้มันไล่กับอายุกับร่างกายเจ้าของขึ้นไปนำ ก็คือจิตใจ ก็คือความคิดมันจั่งใหญ่ คันคนเฒ่าซื่อๆ ใหญ่ซื่อๆ บ่มีความคิดความอ่าน บ่ฮู้จักคิดพิจารณา ก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้หยัง เขาก็ว่าส่ำเด็กน้อย เด็กน้อยซื่อๆ บ่ฮู้จักเบิ่ง บ่ฮู้จักรักษาเจ้าของ บ่ฮู้จักป้องกันตัวเองเจ้าของ ก็ความคิดบ่ได้ต่างกับเด็กน้อยก็ส่ำกัน เขาก็เอิ้นว่าเฒ่าทารก หรือว่าอิหยังไปก็มี บ่อึดดอก คันเฮาฮู้จักคิด ฮู้จักอ่าน ฮู้จักพิจารณาแต่เล็กแต่น้อย ฮู้จักตั้งตนตั้งตัวแต่เล็กแต่น้อย มันก็ได้เปรียบหลาย มันก็ดีขึ้นหลาย มื้อนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญจงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกถ้วนหน้ากันเถิด